โอ้โห จะนอนอยู่แล้ว มีเรื่องงามหน้ามา โอ้โห นอนไม่หลับเลยนะครับ ตอนนี้มาอ่านข่าวกันแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ผมอาร์สุเกยเซียวนะแล้วก็ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงข่าวงามหน้าของเมสันกรีนวูดการนับเด็กดาวรุ่งอนาคตไกลของแมนยูเนี่ย และฟิลโฟเดนเด็กดาวรุ่งเช่นเดียวกันของแมนซิตี้ทีมชาติอังกฤษทั้งคู่นะครับ ซึ่งในตอนนี้โอ้โห ข่าวแม่งสะพัดมากนะ เป็นเรื่องจริงเลยแหละ ซึ่งมันไม่ใช่ข่าวนะ มันเป็นเรื่องจริง ที่ว่าทางเมสันกรีนวูดกับฟิลโฟเดนพาหญิงเข้าห้องตัวเองนะครับ <laughs> ทั้งที่ในตอนนี้ทีมชาติอังกฤษกำลังเออเตะเนชั่นส์ลีกใช่ไหมครับ ต้องเก็บตัวตามมาตรการโควิด สิบเก้า นะแต่ทว่าฟิลโฟเดนกับกรีนวูดที่เป็นเด็กดาวรุ่ง สิบแปด ปี สิบเก้า ปีนะพาหญิงเข้าห้องและที่ไอซ์แลนด์นั่นเองนะซึ่งไอที่เนี้ยเป็นที่ทีมชาติอังกฤษกำลังเออเก็บตัวฝึกซ้อมนะเดี๋ยวก็จะไปเดนมาร์กไปแข่งเนชั่นส์ลีกนัดถัดไปนะครับแต่ทว่าฟิลโฟเดนกับเมสันกรีนวูดทำงามหน้าแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งแมนยูเนี่ยต้นสังกัดกรีนวูดแล้วก็เออแมนซิตี้ต้นสังกัดของโฟเดนบอกคร่าวๆว่าเออรู้สึกผิดหวังกับกรีนวูดแล้วก็โฟเดนในเรื่องนี้การพาหญิงเข้าห้องในเวลาที่ไม่เหมาะไม่ควรนะครับซึ่งกรีนวูดมันยังเด็กก็จริงแหละเพิ่งจะเลิกกับเมียกับแฟนมานะครับแล้วก็ฟิลโฟเดนมึงมีลูกแล้วนะมึงอายุเพิ่งจะ สิบเก้า ยี่สิบ ปีอ่ะมีลูกแล้วโอ้โหมีเมียมีลูกแล้วยังจะทำแบบนี้มันก็น่าจะสมควรโดนนะครับซึ่งกรีนวูดกับฟิลโฟเดนเนี่ยถูกถอนตัวจากทีมชาติแล้วแล้วก็จะถูกส่งกลับไปที่อังกฤษพร้อมรับบทลงโทษที่เออสมาคมอังกฤษกับสโมสรเนี่ยน่าจะมีการลงโทษนะครับไม่ว่าจะเป็นการแบนจากทีมชาติห้ามลงเล่นห้ามติดกี่เออกี่เดือนกี่วันเนี่ยว่ากันไปนะครับหรือว่าจะมีการปรับเงินหรือเปล่าแต่ทว่าภาพลักษณ์ของทั้งฟิลโฟเดนกับเมสันกรีนวูดก็น่าจะลดลงนะครับโดยเฉพาะกรีนวูดมึงเพิ่งจะสืบทอดเบอร์สิบเอ็ดจากไรอันกิกซึ่งไรอันกิกมีวีรกรรมที่แบบงามหน้ามาแล้วไปตืดเมียน้องตัวเองนะครับแล้วก็กรีนวูดเพิ่งจะสืบทอดเจตนารมณ์เบอร์สิบเอ็ดต่อจากไรอันกิกตำนานปีกพ่อมดทีมเรานะครับแต่ถ้าว่าเมสันกรีนวูดทำงามหน้าเหมือนกันนะเรื่องผู้หญิงน่ะทั้งนั้นที่มึงเนี่ยได้รับเสื้อเบอร์สิบเอ็ดไม่กี่วันเองนี่มาทำเออเรื่องโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับซึ่งผมเนี่ยเข้าใจไหมเข้าใจครับเพราะว่าคุณเนี่ยเพิ่งจะเลิกกับเมียนะกรีนวูดแต่ในขณะเดียวกันน่ะผมก็รู้นะว่าคุณเป็นมืออาชีพนะน่าจะเป็นมืออาชีพกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นความเป็นนักบอลที่แบบเด็กสมัยเนี้ยมันโตเร็วใช่ไหมครับก็น่าจะรู้เร็วอยู่แล้วก็ไม่น่าจะทำแบบนี้ส่วนฟิลโฟเดนก็มีลูกมีเมียแล้วคุณก็น่าจะรู้สถานภาพตัวเองนะควรจะทำอะไรหรือว่าควรจะทำเพื่อทีมชาติเพื่อเอ่อภาพลักษณ์ตัวเองหรือเปล่าอันนี้คุณไปติดหมีไปติดหมีของเออไอซ์แลนด์นะครับซึ่งไอสาวคนนั้นน่ะแม่งไปถ่ายวิดีโอ Snapchat ลง Snapchat แคปชั่นห้าห้า ห้าห้าเตียมึงดิ นักบอลแทบจะแบบกูไม่น่าพามึงมาเลย โพสต์แคปชั่นลงวิดีโอสั้นๆนะครับแคปชั่นห้าห้าโอ้โหกูนี่ร้องไห้เลยนะฟิลโฟเดนกับกรีนวูดไม่ได้กล่าวไว้นะครับซึ่งผมเองก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะเพราะผมเองก็ถ้าเป็นกรีนวูดกับฟิลโฟเดนที่แบบเป็นเด็กดาวรุ่งอนาคตไกลเป็นคนที่น่าจับตามองนะผมก็น่าจะมีแบบมีอาการเหลิงในเรื่องชื่อเสียงในเรื่องของเออภาพลักษณ์ตัวเองนะแบบเฮ้ยกูไปจีบสาวคนไหนนะสาวคนนั้นต้องติดกูแน่นอนประมาณนั้นก็มีในใจนะลึกๆแล้วก็กรีนวูดกับโฟเดนน่ะเป็นเด็กดาวรุ่งที่แบบเก่งมากนะกรีนวูดก็ยิงเยอะส่วนฟิลโฟเดนก็ถูกเป๊ปชมมาเยอะนะแบบเฮ้ยไอเด็กคนนี้เป็นเด็กดาวรุ่งที่น่าจะขึ้นมาแทนดาวิดซิลบานะเป็นตัวแทนของซิลบานะครับแต่ทว่าในตอนนี้ก็ภาพลักษณ์ป่นปี้ไปแล้วนะครับ ทั้งกรีนวูดทั้งโฟเดนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเองเนี่ยเซาเกตนะบอกว่าเออพวกมึงนะหยุดทำกิจกรรมกับทีมชาติแยกกินข้าวนะครับทั้งกรีนวูดโฟเดนแยกกันกินข้าวเลยแล้วก็เอออะไรวะเนี่ยไม่ให้ร่วมซ้อมกับทีมด้วยรอกลับบ้านอย่างเดียวแล้วซึ่งฝ่ายหญิงเนี่ยมีสองคนนะไม่ได้ swinging กันนะ อันนี้ไม่ได้อะไรนะแต่เพียงแค่ว่าเออพูดเฉยๆนะซึ่งผมคิดว่าการทำแบบนี้มันไม่มีความเป็นมืออาชีพนะซึ่งคุณยังเด็กใช่ไหมมันถูกต้องนะเด็กกว่าผมด้วยซ้ำแต่ผมเชื่อว่าเด็กสมัยนี้มันโตไวนะก็น่าจะรู้เยอะแต่เพียงแค่ว่าความคึกคะนองอ่ะความที่แบบอยากรู้อยากลองมีชื่อเสียงแล้วก็เฮ้ยกูน่าจะชวนสาวคนนี้เข้ามาได้นะประมาณนั้นสรุปแล้วคือภาพลักษณ์ไม่ดีแล้วทั้งโฟเดนกับกรีนวูดนะเพราะฉะนั้นก็ปรับปรุงไว้เป็นบทเรียนก็แล้วกันนะทั้งกรีนวูดโฟเดนนะแป้จบแยกย้ายกันดีกว่านะกรีนวูดโฟเดนนะโชคดีก็แล้วกันนะจะโดนด่าไหมจะโดนลงโทษอะไรไหมเนี่ยก็ไว้มาดูกันนะ <laughs> ทำอะไรไว้ก็ยอมรับชะตากรรมไปนะครับก่อนจากกันไปเนี้ยเดิมนะฝากกดไลค์แชร์ใครชอบใจเนี่ยโปรดกดติดตามให้กันด้วยนะส่วนในคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายติดหมีนะกรีนวูดโอ้โห เด็กดาวรุ่งนะสมัยนี้โอ้โหจริงๆเลยโฟเดนกรีนวูดเฮ้ย